สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี เชิญชวนประชาชนชมฝนดาวตกในคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ โดยจะตกชั่วโมงละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง นายสุรพงษ์ลาตวงศ์ครูผู้ช่วยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานีกล่าวว่าในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ธันวาคมนี้ จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิส ฝนดาวตกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาฝนดาวตกที่ปรากฏในรอบปี และมีความสวยงาม เนื่องจากแต่ละดวงมีสีสันที่หลากหลาย ซึ่งจะปรากฏให้เห็นทุกๆ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ปี สามารถชมได้อย่างชัดเจนบนท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที คาดว่าจะมีมากถึงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงนอกจากนี้ถ้าชมในพื้นที่ที่ไม่มีแสงรบกวน หากใช้กล้องดูดาวก็จะเห็นความสวยงามของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่พาดผ่านบนท้องฟ้าด้วยค่ะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป ก็สามารถรับชมได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดวงต่อ ชั่วโมงนะครับผม แต่เราอาจจะไม่เห็นทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบดวง เราอาจจะเห็น ยี่สิบถึงสามสิบ ดวง เพราะว่ามันตกกระจายไป แต่ว่าให้เราสังเกตขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก จุดกำเนิดของมันจะวิ่งมาจากกลุ่มดาวคนคู่นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกครับ
คณะกรรมาธิการการศาสนาจัดเสวนาทำนุบำรุงศาสนา ส่งเสริมการใช้หลักศาสนาในการแก้ไขปัญหาสังคม ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมของคนในสังคม คณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านการศาสนา จัดสัมมนาทางวิชาการเรื่องการทำนุบำรุงส่งเสริมศาสนา ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำนุบำรุงทุกศาสนาในประเทศไทย ให้มีความเข้มแข็ง และใช้หลักศาสนาเข้าไปแก้ไขปัญหาสังคมอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม ให้ประชาชนน้อมนำไปปฏิบัติ ด้านนายกฤษยพงศ์สิริอธิ อธิบดีกรมศาสนากล่าวว่า ขอให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมศาสนาที่สอดคล้องกับการส่งเสริมสถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์และทำให้ศาสนาเป็นสถาบันหลักของความมั่นคงของชาติ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคมค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ผู้ประท้วงที่เรียกร้องประชาธิปไตยยังคงปักหลักบนถนนสายหนึ่งในย่านช้อปปิ้งของฮ่องกง และเตรียมเผชิญหน้ากับการเคลียร์พื้นที่ของตำรวจ ยังคงมีผู้ชุมนุมประท้วงจำนวนประปรายยึดพื้นที่บนถนนสายหนึ่งในย่านคอสเวย์เบย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางช้อปปิ้งยอดนิยมของชาวฮ่องกงและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเมื่อช่วงเช้าของวันนี้หลังจากพื้นที่ชุมนุมใหญ่สองบริเวณถูกตำรวจเข้ารื้อถอนและเปิดการจราจรตามปกติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยมีการจับกุมผู้ชุมนุมไปเกือบ สองร้อยห้าสิบ คนและถนนสายนี้เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในเขตปกครองพิเศษฮ่องกงที่ยืดเยื้อมานาน สอง เดือนครึ่ง การประท้วงซึ่งดำเนินไปอย่างสงบเป็นส่วนใหญ่มีจุดประสงค์เพื่อเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งหัวหน้าผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยชาวฮ่องกงมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งด้วยตนเองและปราศจากการแทรกแซงของรัฐบาลปักกิ่งซึ่งเป็นผู้คัดเลือกผู้ลงชิงสมัครตำแหน่งทั้งนี้อังกฤษส่งมอบคืนเกาะฮ่องกงแก่จีนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภายใต้การปกครอง หนึ่งประเทศ สอง ระบบซึ่งทำให้ฮ่องกงมีเสรีภาพและอำนาจในการปกครองตนเองมากกว่าพื้นที่อื่นๆในจีนค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะกลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมประดับธงชาติไทย คู่กับธงพปร พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมตั้งเครื่องสักการะบูชาตามหน่วยงาน อาคารและบ้านเรือน เพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด